สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวที่ได้ยินบ่อยมากๆ โดยเฉพาะเวลาเศรษฐกิจโลกดูไม่ค่อยดีนะคะ เรื่องทองคำค่ะ
ครับผม
ได้ยินชื่อกันตลอดเลย แต่ว่าเอ่อทองคำจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงสำคัญ วันนี้อยากชวนคุยให้เข้าใจง่าย ๆ เลยค่ะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย
ครับ ได้เลยครับ คือทองคำเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่โลหะสวยๆ สีเหลืองๆ ที่เราเห็นกันนะครับ แต่มีความผูกพันกับมนุษย์เรามันนานมาก เอ่อ น่าจะเกิด หกพัน ปีแล้วครับ
โห นานมากเลยนะคะ
ครับ เป็นทั้งสัญลักษณ์ของอำนาจความมั่งคั่ง แล้วก็เอ่อพัฒนามาเป็นเหมือนเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญไปทั่วโลกเลย จุดเด่นสำคัญก็คือมันหายากแล้วก็มีจำกัดในธรรมชาติครับ อันนี้ทำให้หลายคนมองว่ามันมั่นคง มันคงสูง
น่าสนใจค่ะ ความที่มันหายากนี่เอง แล้วทองคำที่เราเห็นเห็นกันหรือที่ประเทศต่างๆ เก็บไว้เยอะๆ เนี่ย ส่วนใหญ่มาจากไหนเหรอคะ
อ๋อ แหล่งที่มาหลักๆ เลยก็คือการทำเหมืองครับ
ทำเหมือง
ใช่ครับ ประเทศที่ผลิตเยอะๆ ก็มีจีน รัสเซีย และก็ออสเตรเลีย แต่เอ่อต้องบอกว่าปริมาณที่ขุดได้เพิ่มขึ้นมาในแต่ละปีเนี่ยถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับคลองที่มีอยู่แล้ว หรือความต้องการที่เพิ่มขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ แล้วกระบวนการสกัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอ่อจำเป็นต้องใช้สารเคมีอย่างเช่นไซยาไนด์ซึ่งก็ต้องควบคุมกันดีๆครับ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ พอขุดขึ้นมาแล้ว ใครเป็นคนถือครองเยอะที่สุดคะ เป็นคนทั่วไปหรือว่าเป็นใครคะ
เอ่อคนที่ถือเยอะที่สุดจริง ๆ คือ ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ทั่วโลกครับ
อ๋อ ธนาคารกลาง
ครับ เขาเก็บทองคำไว้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า ทุนสำรองระหว่างประเทศ
ค่ะ
ก็คือสินทรัพย์ต่างประเทศที่ธนาคารกลางถือไว้นั่นแหละครับ เพื่อเอ่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินค่าเงินของประเทศตัวเอง
ประเทศไหนถือเยอะสุดคะ
อันดับหนึ่งก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกาครับ รองลงมาก็เยอรมนี ส่วนจีนนี่ช่วงหลังๆ ก็สะสมเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน
แล้วของไทยเราล่ะคะ
ของไทยเราข้อมูลล่าสุดเมื่อปี หกสิบเจ็ด นะครับ เราถืออยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ตันครับ
สองร้อยสามสิบห้า ตันก็ไม่น้อยเลยนะคะ แล้วการถือครองของไทยในมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ มีส่วนที่น่าสนใจคือ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากโครงการผ้าป่าช่วยชาติจำได้ไหมครับ ตอนสมัยหลวงตามหาบัว หลังวิกฤตปี สี่สิบ
อ๋อค่ะค่ะจำได้ค่ะที่คนบริจาคทองกัน
ใช่ครับ ตอนนั้นประชาชนก็ร่วมกันบริจาคเข้าคลังหลวงไปส่วนหนึ่ง แล้วอีกส่วนก็คือการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเราทยอยซื้อเพิ่มเข้ามาด้วย โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ที่มันไม่แน่นอนสูงๆนะครับ
อื อือหือ
ก็เหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงของทุนสำรองออกมาจากพวกสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอะไรแบบนี้ครับ
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้อีกเรื่องที่คนสงสัยกันเยอะคือเรื่องราคา ทำไมราคาทองคำมันขยับขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเลยคะ ดูอ่อนไหวมาก
ใช่ครับ อ่อนไหวกับหลายปัจจัยมากๆครับ ที่สำคัญสำคัญเลยนะฮะ ก็จะมี หนึ่ง คือเรื่องภาวะเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ครับ เวลาที่แบบค่าเงินมันดูจะลดลงหรือของแพงขึ้น คนก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ถือเงินสดไว้เฉยๆไม่ดีแน่ ก็หันมาซื้อทอง เพราะเชื่อว่ามูลค่ามันจะยังอยู่
ค่ะ อืม
สอง ก็คือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมือง อันนี้ชัดเลยครับ
อย่างเช่น
พวกสงคราม ความขัดแย้งวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยพอเกิดเรื่องพวกนี้คนจะเอ่อมองหาสินทรัพย์ปลอดภัย หรือที่เรียกว่า safe haven
Safe Haven
ครับ ซึ่งทองคำก็เหมือนเป็นหลุมหลบภัยทางการเงินอันดับต้นๆเลย เพราะมีค่าในตัวเอง แล้วก็เป็นที่ยอมรับมานาน
อ๋อ ค่ะ
สาม ก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐครับ โดยทั่วไปเนี่ยถ้านับเป็นดอลลาร์ ราคาทองมันมักจะสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์
สวนทางกัน
ครับ ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าราคาทองก็มักจะแพงขึ้น
อืม
สี่ คืออัตราดอกเบี้ย โดยเฉพาะดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด
ค่ะ ดอกเบี้ยเข็ดนี่มีผลยังไงคะ
คือถ้าดอกเบี้ยสูงขึ้น การถือทองคำซึ่งมันไม่ได้ให้ดอกเบี้ยอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็จะดูเอ่อน่าสนใจน้อยลง เมื่อเทียบกับการเอาเงินไปฝากหรือไปซื้อพันธบัตรที่ได้ดอกเบี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็สุดท้ายข้อ ห้า ก็คือ อุปสงค์และอุปทาน ทั่วไปเลยครับความต้องการซื้อจากธนาคารกลางเอง จากนักลงทุนรายย่อยรายใหญ่ หรือแม้แต่จากอุตสาหกรรมเครื่องประดับ ก็มีผลดันราคาได้หมดครับ
โห ปัจจัยเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องใหญ่ ๆ ระดับโลก เรื่องค่าเงิน ดอกเบี้ย อย่างช่วงปี หกแปด ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นข่าวว่าราคาทองพุ่งสูงมาก ทำสถิติใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปี หกแปด นี่ราคาทองผันผวนสูงมาก แล้วก็ทำสถิติใหม่หลายรอบเลย ราคา spot หรือราคาซื้อขายณเวลานั้นนะครับ เคยขึ้นไปถึงเอ่อ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์
โอ้โห สูงมาก
ครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากความกังวลเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงด้วย พอดอลลาร์อ่อนราคาทองในรูปดอลลาร์ก็เลยพุ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าราคาทองในบ้านเรา ราคาทองคำแท่งก็ปรับขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่เหมือนกันครับ ตอนนั้นน่าจะช่วงเมษาหกแปด อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะ แล้วสำหรับคนทั่วไปล่ะคะ ถ้าเกิดสนใจอยากจะลงทุนในทองคำบ้าง มันเป็นทางเลือกที่ดีไหมคะ มีข้อดีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอ่อทองคำก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งในการลงทุนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการกระจายความเสี่ยง ข้อดีก็คืออย่างที่บอกไปมันช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ในระยะยาว
ค่ะ
แล้วก็มีสภาพคล่องสูง คือซื้อขายง่ายครับ ซื้อง่ายขายคล่องทั่วโลก
อือฮึ
แต่ข้อที่ต้องพิจารณาเหมือนกันก็คือ การถือทองคำเนี่ยมันไม่เหมือนถือหุ้นหรือพันธบัตรนะครับ คือมันไม่มีกระแสเงินสดเข้ามาเลยระหว่างทาง
ไม่มีปันผลไม่มีดอกเบี้ย
ใช่ครับ ไม่มีเงินปันผลไม่มีดอกเบี้ยกำไรจะมาจากส่วนต่างราคาตอนซื้อกับตอนขายเท่านั้น ซึ่งราคามันก็เอ่ออาจจะผันผวนได้ในระยะสั้น
อืม เข้าใจค่ะ
ๆ แล้วก็อีกอย่าง ถ้าเราเลือกจะถือเป็นทองคำจริง ๆ เช่นทองคำแท่ง ทองรูปพรรณมันก็อาจจะมีต้นทุนเรื่องการเก็บรักษาหรือค่าประกันภัยตามมาด้วยครับ
นั่นสินะคะ เรื่องที่ไม่มีกระแสเงินสดระหว่างทางนี่ก็น่าจะเป็นจุดสำคัญที่ต้องเอาไปคิดเทียบกับการลงทุนแบบอื่น
ถูกต้องครับ ต้องดูเป้าหมายการลงทุนของเราเอง แล้วก็สไตล์ที่เราถนัดด้วยครับว่ารับความผันผวนได้แค่ไหน ต้องการกระแสเงินสดระหว่างทางหรือเปล่า
ๆ โดยรวมแล้วก็สรุปได้ว่า ทองคำก็ยังคงมีบทบาทสำคัญอยู่นะคะ ทั้งในภาพใหญ่ระดับประเทศที่ใช้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ แล้วก็ในระดับบุคคลที่อาจจะใช้เป็นการลงทุนทางเลือก หรือเก็บออมเพื่อป้องกันความเสี่ยง โดยเฉพาะในเวลาที่สถานการณ์ไม่แน่นอน เพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง
ครับผม แต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือในยุคที่เอ่อเทคโนโลยีดิจิทัลมันพัฒนาไปเร็วมาก และภาพรวมเศรษฐกิจโลกก็กำลังเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
อย่างแนวคิดเรื่องสกุลเงินดิจิตอลใหม่ๆ หรือการที่กลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ขนาดใหญ่ อย่างกลุ่ม บริกส์ นะครับ บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้นะครับ เขาอาจจะหันมาให้ความสำคัญกับทองคำมากขึ้น
อือฮึ
บทบาทเดิมๆของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ที่เราคุ้นเคยกันมานานเนี่ย มันจะยังเหมือนเดิมไหม หรือว่าจะเอ่อถูกท้าทายหรือมีการปรับเปลี่ยนไปยังไงในอนาคตข้างหน้า อันนี้ก็น่าติดตามดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ